เก่งนี่ตรงนู้นตรงนู้นอีกหน่อยนึงตรงนู้น นี่ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ นี่นะครับ
ลืมซื้อนี่ น้ำมันยูคาลิปตัสเอาขวดใหญ่
ครับ โอเค ตัวนี้นะ
แล้วก็ไอ้ลูกโป่ง
ลูกลูกสวนแล้วครับ
นั่นแหละที่ที่บีบจมูกที่บีบน้ำมูกอะที่ดูดน้ำมูก โอ้โหเก่งจังเลย ไม่รู้ไอ้ตัวเล็กเวลาไปซ่อนไว้ไหน
หนูซ่าอะไร
ปัดเป็นปะ เก่งจังเลย
เออ ขนาดนี้ได้ไหมหรือว่าใหญ่ไป
ได้ เอาเท่านี้ก็ได้ มีที่ดูดน้ำมูกนะ ลืมซื้อพ่อเขาถามว่าอ้าวเฮ้ยลืมเหรอ ใช่
ร้อยห้าบาท
นี่มัน
อืม
นี่